อ่ะตัวนี้อ่ะมาดูตัวนี้เลยใช่ไหม
เป็น อ่ะอย่างแรกนะครับผมพวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงนะครับสี่ทิศทาง
ครับ สี่ทิศทางครับ
อ่าปรับได้เลยอย่างนี้นะครับผมต่อไปเป็นเรื่องหน้าจอนะครับหน้าจอปกติตอนปิดจะเป็นรูปแบบนี้นะครับพอเปิดปุ๊บ
อืมฮึ ครับ อืมฮึ ครับ
จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ
อืมฮึ
สามารถใช้เป็นระบบทัชสกรีนได้
อืมฮึ
นะฮะ
อันนี้ก็ใช้อินเทอร์เน็ต
อ่า ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตัวนี้ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้วครับผมมีระบบ สัญลักษณ์ สามจี
อืมฮึ
ขึ้นตรงนี้นะครับความสามารถพิเศษของ
อืมฮึ
อี จี เอส อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องคือเรื่องเขาจะมีกล่องกล่องนึงใส่ซิมของ
ครับ
อ่าค่ายโทรศัพท์ True
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยสามารถโทรเข้าโทรออกได้เลยโดยไม่ต้องสามารถไม่ต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรา
อืมฮึอืมฮึ อืมฮึก็เป็นเหมือนเป็น phone อีกตัวหนึ่งเลย
ใช่แล้วเขายังเป็นตัวกระจาย Wi-Fi Hotspot ได้
อื
เราสามารถเอาโทรศัพท์มาเชื่อมต่อ
ม
Wi-Fi จากตัวรถนี้ได้
จากตัวรถนี้ได้อืมฮึ
ใช่ครับอ่ะวิธีการโทรเข้าโทรออกง่ายๆแล้วกันผมดูให้ดูนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อืมฮึ
อันนี้สามารถเพิ่ม contact อะไรได้อันนี้ปุ่มกด
อืมฮึ
สามารถกดเบอร์ได้เลยเดี๋ยวผม
อืมฮึ
กดให้ดูนะครับ
ครับ
อันนี้โทรเข้าเบอร์ผมนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะอันนี้เขาจะ
อืมฮึ
โทรออกโทรเข้าได้เลยโดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับมือถือ
อืมฮึ
นะฮะ อ่ะอันนี้โทรเข้าแล้ว
อืมฮึ
อันนี้เบอร์ผมเสียงดังแล้วนะครับอ่าขออนุญาต
ครับครับ
โอเค แล้วคราวนี้ก็จะมีเรื่องของอ่ะผมขออนุญาตออกนิดนึงวิทยุนะครับตัวนี้
ครับ
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเข้ามาใช้ได้เลยนะครับผมเชื่อมต่อ
อืมฮึ เห็นไหมอืมเป็นทัชสกรีน
ยู เอส บี Bluetooth iPod
อืมฮึ
หรือ iPhone ได้โดยการเสียบตรงนี้นะครับผมอ่า
อืมฮึ อ่าก็จะเป็นสาย
เสียบอยู่ตรงนี้
ยู เอสบีอืมฮึ
อ่ามีช่องเสียบนะครับทั้ง
ครับ
เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยูเอส
อ่ายู
บี
เอส บี อ่าฮะ
อ่าโอเคนะครับผม
เอ๊ะเรา pair เรา pair ผ่านบลูทูธ
ได้ครับ
แล้วก็ฟังเพลงได้ไหม
ได้ครับผมใช่ฮะอ่าต่อไปเป็นเรื่องของระบบนำทางนะครับ
ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นระบบนำทางแบบใช้ง่ายๆ
ครับ
สามารถใช้ได้ตลอดเขาจะอัพมีการอัปเกรดตลอดเวลาของเขาเองอยู่แล้ว
มันอัพโดยอ๋อเพราะมันต่อ
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตอยู่แล้วก็ก็ถ้าทางทางนู้นอัพก็จะอัพโดยโดยปริยายอืม
อยู่แล้ว ถูกต้อง ใช่ฮะ ปึ๊บอ่าวิธีใช้ก็ง่ายๆสมมุติเราต้องการค้นหาปั๊มน้ำมันรอบๆนี้อ่าเห็นไหมฮะ
ครับ อืม
เอสโซตรงนี้บอสตีข้างหน้าตรงนี้เอง
อืมฮึอืมฮึ
นะฮะสามารถใช้ได้เลยเขาก็จะโหลดให้
ครับ
นี้แค่นี้เองระบบนำทางสามารถใช้ง่ายๆโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามนิดนึงนะครับอ่าจะเป็นแค่
อืม ครับ
ต่อไปนะครับผมแอร์นะครับตรงนี้สามารถปรับกด
อืมฮึ
auto ได้เพิ่มลมลดลมได้นะครับ
อืมฮึ ครับอืมก็จะโชว์ที่หน้าจอเหมือนกัน
โชว์ตรงนี้หรือมีอีกแบบนึงก็คือใช้ระบบเป็น touch screen ได้เลย
เป็นทัชสกรีนอ๋อ
อ่าอย่างนี้ครับผม
ครับ
เลื่อนมาที่ตรงนี้ปุ๊บ
อื
สามารถ touch screen ได้เลย
อืม
นะฮะ อุณหภูมิได้ หรือแล้วเลื่อนลงเป็นเพิ่มเป็นฮีเตอร์
แต่ไม่ได้แยกซ้ายขวา
ไม่ได้แยกซ้ายขวา อันนี้นะครับ
ครับ
โอเค ขออนุญาตปิดนะครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ MG GS ตัวนี้เป็นตัวท็อป
ครับ
ขับสี่
ถูกต้องครับ
นะครับ ขับสี่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ครับผม สิ่งที่แตกต่างกันกับตัวขับสอง
อ่า นะครับ แตกต่างอันดับแรกเลยนะครับ
ครับ
ไฟหน้าครับ คันนี้ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะครับพี่
อืมฮึ
อ่าแล้วก็มีที่ฉีดน้ำโคมไฟหน้าให้นะครับผม
อ่าทำความสะอาดโคมไฟหน้าครับ
แล้วก็ ต่อไปครับสองเลย
อืมฮึอ่า
ที่เราเห็นชัดเลยซันรูฟนะครับผม
ซันรูฟ
คันนี้มีซันรูฟให้นะครับ
ไม่ใช้แต่ต้องมี
ใช่ <laughs> จะใช้ไม่ใช้ก็ได้ครับพี่อันนี้แล้วแต่ใช่ครับ
<laughs> แต่ต้องมี <laughs> ครับผม
อ่าสามก็คือเบาะครับเบาะของผมปรับไฟฟ้าได้ครับ
ไฟฟ้าคู่เลย ทั้งผมกับคุณ
ใช่ครับ
อ่า
ปรับได้เหมือนกันเลยครับพี่ก็คือปรับได้หกทิศทาง
ครับผม หกทิศทางครับ
นะครับผม นะครับ แล้วก็เรื่องที่สี่ก็คือเอ่อตัว roof rack หลังคา
อ่า ตัวแหลกหลังคาครับผม
อ่าใช่ครับตัว rack หลังคาที่แตกต่างกัน
ตัวนี้จะมีมาให้เลย
ถูกต้องครับตัวนี้จะมี
ครับผม
roof rack หลังคามาให้เลยครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ครับปุ่ม
อือฮึ
four wheel drive lock
ครับผมอืมเพราะตัวนี้จะขับเคลื่อนระบบสี่ล้อได้
ครับผม ถูกต้องครับเราสามารถบังคับให้เขาขับเคลื่อนสี่ล้อได้เลยนะครับ
ครับผม อืมบังคับเลยเป็นขับสี่เลย
โดย มีข้อแม้คือความเร็วต้องไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเขาถึงจะขับเคลื่อนสี่ล้อให้แบบ
ครับ
full เลยฮะ
ฟูลเลยอ่าฮะก็จะเป็นหน้าห้าสิบหลังห้าสิบ
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่
ครับ
ต่อไป paddle shift ครับ อ่าตัวนี้มี
Paddle Shift อ๋อ
paddle shift ให้
ตัวนั้นไม่มี Paddle Shift
ถูกต้องครับ อ่าครับ
อืม ครับผม
โอเคเนี่ยฮะนี่อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกัน
อือฮึนี่คือก็ คราวนี้ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็คือเหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
ช่วงล่าง
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน แล้วก็ขนาดของล้อ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะครับความสูงของรถ
ถูกต้องครับ เหมือนกันครับ
เหมือนกัน อืม ก็ก็จะได้สิ่งในเรื่องของเรื่องการขับขี่แล้วก็
ถูกต้องครับ
เรื่องสิ่งสวยงามตามมา
ใช่ครับ
อืมในเรื่อง performance ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน
อ่า ใกล้เคียงกันครับ
ครับผม อ่ะนี่เดี๋ยวผมลองขับดู
ได้ครับ เชิญเลยครับอ่านี่ก็มาที่ตัว D ครับ อันนี้ อ่า โอเค
อืมถ้าเลยมานี่จะเป็น
เป็นโหมด Winter ครับ
winter สำหรับเมืองนอก
ใช่ครับตัวนี้ใช้ถูกต้องครับ หรือว่าในเมืองไทยถ้าเกิดแบบฝนตกหนักลื่นๆทางโคลนอย่างเงี้ยฮะ
เวลามีน้ำแข็งเมืองไทยก็ฝนตกถนนลื่นๆ ตามโคลนอ่าก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะฮะอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ครับสามารถใช้ได้ครับถูกต้องครับพี่
sport mode
ถูกต้องครับ เวลาผลักไปสปอร์ตปุ๊บหน้าจอเป็นสีแดงด้วย
ครับ อ
นะครับ
ื
อ่า
มให้รู้สึกร้อนแรงขึ้นมาทันที
ถูกต้องครับ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถตั้งเองได้ครับ
อือฮึ
ว่าจะให้เป็นสีขาวสีแดง หรือว่าเป็นสีแดงค้างในโหมดธรรมดาก็ได้
ครับ อ๋อ
สามารถตั้งได้ครับ มี illumination ให้ตั้งครับ
ครับ โอเค ถ้าผมออกโดยผมไม่ปลดเบรกมือ มันจะปลดให้อัตโนมัติไหม
ถูกต้องครับ
อ่า เดี๋ยวผมลองนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เราเข้าเกียร์
อื
อยู่แล้ว คือเราอยู่ในโหมด
ม
standby นะฮะ เราพร้อม
ครับหลังจากหลังจากตะกี้ผมขับตัวตัว ขับสองเนาะแล้วตอนนี้มาขับสี่ผมว่า
ครับ ใช่ครับ
ค่อนข้างจะเด่นครับพวงมาลัยแล้วก็อัตราเร่ง
ครับ
ค่อนข้างค่อนข้างจะชัดเจน
ครับ
ว่าอย่างตะกี้ที่เราขับอยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรเนาะ
ครับ
ศูนย์ถึงร้อยห้าสิบเมตรก็ก็ไปถึงแล้วก็เบรกก็ เอารถอยู่
ครับ
เอารถอยู่ง่ายๆแล้วก็ที่ผมชอบเลยผมว่าพวงมาลัยคุมง่าย
อ่า
คุมง่ายแล้วก็รถออกอาการ น้อยมาก
ครับ
นะครับทั้งทั้งที่จริงๆแล้วรถกลุ่มเนี้มันค่อนข้างจะสูง ใช่ไหมครับ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่พูดยังไงฮะที่ที่มาลองขับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบในเรื่องของอัตราเร่งครับอัตราเร่งระบบช่วงล่างระบบเบรกครับผม
อืม ครับ
เขาลูกค้าบอกว่าคือด้วยแรงม้าแรงบิดเยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยฮะอัตราเร่งถือว่าตอบสนองโอเคครับพี่
ครับ อืม
แล้วก็ระบบเบรกถือว่ามั่นใจครับมั่นใจว่าเอาอยู่แล้วลูกค้าผู้หญิงครับส่วนใหญ่จะชอบพวงมาลัยคือเป็นรถใหญ่ที่พวงมาลัยไม่หนักนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หลอกความรู้สึกเรานะครับผม
อ่า อืม อืมครับ ครับแต่ก็ไม่รู้สึกว่าเบาจนหวิวนะถึงแม้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ คือผู้หญิงขนาดคุณผู้หญิงขับสลาล่อมนะครับเขายังแบบเข้าเร็วได้ฮะซึ่งเขาบอกว่าเขาขับตัวอื่นเนี่ยเขาแบบไม่กล้าที่จะเข้าเร็ว
ครับครับ อืม อ่าก็กลัวจะหลุด
ใช่ครับ
นะฮะ เมื่อกี้ผมลองเข้าเร็วๆรอบผมก็เออคอน
ครับ
control รถได้ได้ได้ง่ายได้ดีกว่าที่คิด
ครับ
นะครับทั้งทั้งที่รถอย่างที่ผมบอกว่าค่อนข้างจะสูง
ครับ
ครับ รวมๆผมถือว่า performance นี่ ดีเลยนะ
ครับพี่
<laughs>